มันสุดทนมากเลยพิมเธอทำอะไรของเธอเนี่ย ทีหลังอย่ามายุ่งกับสแน็คอีกนะ ออกไป
อะไรอ่ะอิง อยู่ดีๆมาผลักเราทำไมอ่ะ
ก็ฉันไม่ชอบพี่แน็กไปคุยกับผู้หญิงคนอื่นน่ะ
ทำไมล่ะ เราไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย
นี่เสียดายเมื่อวานเธอไม่มา รู้เปล่าว่าห้องเรามีคู่จิ้นใหม่แล้วนะ
จริงเหรอ
ก็สแน็คกับอิงไง
เฮ้ยจริงดิ
สวัสดีเพื่อน
อรุณสวัสดิ์ครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับนี่มานั่งนี่เลยมานั่งนี่มานั่งนี่
ๆนั่งตรงนี้ทำไมอ่ะ
เออนายเงียบไปเถอะนะ
สวัสดีเพื่อนๆ
สวัสดี สวัสดี
อ้าวครับ มานั่งที่เราทำไมอ่ะ
ก็ครับใส่ตาสั้นไง
เขาใส่ตาสั้นมันมองกันไม่เห็นนะ
เมื่อวานยังปกติอยู่เลย
ก็เมื่อเช้านี้
เพิ่งสั้นเมื่อเช้านี้
เมื่อเช้านี้
ตื่นมามันสั้นเพราะว่าครับชอบขยี้ตาเนาะ
อ้าวเราจะให้ฉันนั่งตรงไหนอ่ะ
เอ้ากันนั่งข้างสแน็คไง
ก็ได้
สแน็คอิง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  นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะอ้าวเอาหนังสือขึ้นมาสินั่งนิ่งกันทำไม
อันนี้
เตรียมพร้อมหน่อยนะคะเรียนหนังสือเนี่ย
กระเป๋าเราหายไปไหนอ่ะ เฮ้ยกระเป๋าเราหายไปไหนอ่ะ เฮ้ยครับ เห็นกระเป๋าเราไหมอ่ะ
ไม่เห็นนะ
เฮ้ยพิมพ์เห็นกระเป๋าเราไหม
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่เห็นอ่ะ
โอ๊ยอะไรเนี่ยอิงจะเรียนอยู่แล้วไม่เตรียมพร้อมเลยโอ้ยเสียเวลานี่วุ่นวายดูกับเพื่อนข้างๆไปก่อนนั่นสแน็คแบ่งให้เพื่อนดูด้วยหนังสืออ่ะ เร็วเร็วเร็วเปิดบทที่5เปิดบทที่5ทุกคน นี่ อะไรเป็นอะไรจ๊ะ
เปล่าค่ะครู
เป็นอะไรที่ใส่ไม่ดีเลยตั้งใจเรียน
ไหนบทที่5เปิดหรือยังเปิดหรือยังคะ
เปิดแล้วค่ะ
นี่เขาก็เปิดแล้วนะ นี่ตั้งใจเรียนกันหน่อยสิสาวๆเนี่ย
ค่ะครู
เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนต่อจากคราวที่แล้วนะคะหัวข้อเรื่องการเหนี่ยวนำความร้อนลูกอยู่ในพารากราฟ2เห็นไหมคะ
อยู่ตรงไหนอะ
นี่ไง
เจอไหม
เธอเห็นไหมที่ฉันเห็นไหมฉันก็เห็นที่เธอเห็น
เธอเห็นอะไรครูให้หาเรื่องการเหนี่ยวนำความร้อน
นี่ไงคะ
มั่วแล้วนี่มันโหผิดวิชาเลยนี่นี่เธอวิชาอะไรเนี่ย
วิชาเทคโนโลยี
นี่ครูสอนวิทยาศาสตร์เปลี่ยนเล่มเลยอะไรเนี่ยไม่มีสมาธิเลย
ไม่มีสมาธิเลย
ตามแผนนะเพื่อนๆโอเคนะ
เพื่อนๆขอนั่งด้วยคนสิ
ที่นั่งเต็มแล้วพอดีว่าอ๋อก้อนใหญ่ต้องนั่งสองตัวไปนั่งที่อื่นนะ
อ้าวอย่างนี้ก็ได้เหรอพิมพ์
เฮ้ยยังเหลืออีกตัวนึง
แต่นึงก็ไม่ว่างเพราะปวดขาไงตะคริวกินตะคริวกินกระดูกมันคลองแข็งอ่ะตะคริว
ใช่มันต้องพักขาไว้ไปนั่งที่อื่นนะพวกเธอ
อิงสงสัยเราต้องไปนั่งกันสองคนนะนะ
เย้สำเร็จแล้วสองคนนั้นเขาได้นั่งกินข้าวกัน2 ต่อ 2แล้วว่า
เฮ้ยพิมพ์2 ต่อ 2เป็น4ดิก็จะเป็นตัวต่อตัวดี
เจ้ยอยากจะคิดอะไรก็คิดไปเถอะ
อ่ะกินข้าวกันดีกว่าแล้วปกติที่บ้านเลี้ยงสัตว์นะ
เลี้ยงดิ เราเลี้ยงแมวอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอเราก็เลี้ยงแมวเหมือนกัน
เฮ้ยจริงเหรอ แล้วเลี้ยงนี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อปุ๊กปิ๊ก
ปุ๊กปิ๊กเหรอเฮ้ยเราก็เลี้ยงแมวเราเลี้ยงแมวชื่อป๊อกแป๊ก
เฮ้ยชื่อเหมือนกันเลยแต่เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนชื่อแล้ว
เอ้าเปลี่ยนชื่อทำไมอ่ะ
ก็จะได้กอดอุ้งอิงทุกวันเลยไง
บ้าน่ารักตายเลยแมวตัวเนี้ย
น่ารักน้อยกว่าอุ้งอิง
ครับนายเลี้ยงแมวไหมอ่ะ
เลี้ยงดิถามได้
ชื่ออะไร
มะม่วง
มะม่วงมะม่วงใช่ไหมของเราอ่ะชื่อม้าเหลือง <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนชื่อและเป็นชื่อครับแทน
ทำไมอ่ะ
จะได้เตะครับทุกวันไง
นี่เตะแมวทุกวันเหรอ
ใช่ฮ่า
ทำบาปนี่ใส่ไม่ดีเลย
เตะครับนั่นแหละอุ้ยขาไม่ถึง
อย่าไปสนใจพวกนั้นเลยนะเรามาคุยเรื่องของเราดีกว่าปกติอะอิงชอบดูหนังไหม
ชอบดิ
ชอบแนวไหนอะ
เราชอบแบบรักโรแมนติกอะ
เฮ้ยเหมือนกันเลย
จริงเหรอ
ไว้ว่างๆอะเราไปดูกันปะ
ได้สิ อาทิตย์หน้าเลยได้ปะ
ไปดิ
อุ้ยครับครับนายชอบดูหนังไหมอ่ะ
ชอบดิ
ชอบดูหนังแนวไหน
หนัง ฆาตกรรมไง
โอ้ยหยุดหยุดหยุดโอ้ยไม่คุยด้วยแล้ว ปูสงสัย อิง กับสแน็คอะเขาจะคบกันเป็นแฟนแล้วนะ
ฉันก็ว่างั้นน่ะ
แหมที่ตอนแรกนะอิงบอกว่าแหมหน้าตาทุเรศไม่เห็นจะหล่อเลยแล้วก็ทำเป็นไม่สนใจตอนเนี้ยอุ้ยสวีทวิวกันใหญ่เลยอะ ใจแพรวพราวว้าว ว้าว สวีทจัง อุ้ยมาคนแรกในโรงเรียนเลยเนี่ย ตอนเช้าแอบหลอนอยู่นะเนี่ย
สวัสดีพิมพ์
อ้าวสวัสดี
พิมพ์ครับ
อะไรเหรอ
ปกติอ่ะชอบฟังเพลงแนวไหน
ชอบแนวแบบ T-pop อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเราก็ชอบเหมือนกันเลย
เฮ้ยคอเดียวกันเลยอ่ะ
แล้ววงที่ชอบอ่ะ
789
เฮ้ย789เหมือนกันเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
ใคร
ฉันเมน AA ลองลงมาก็ขุนพลเฮ้ยจะว่าไปนายหน้าเหมือนขุนพลเหมือนกันนะเนี่ยไหนหันซ้ายหันขวาเฮ้ยเหมือนมากเลยอ่ะ แน็ก
อ้าวอิงมาแล้วเหรอ
เธอสองคนทำอะไรกันอยู่อ่ะ
อ๋อก็คุยเรื่อง789ไงเธอก็ชอบ789เหมือนกันไม่ใช่หรอนี่นี่ดูดูดูหน้าเหมือนขุนพลมากเลย
พิมพ์ เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
เอ้า ก็หน้าเหมือนขุนพลไงไม่เหมือนเนาะ
ไม่เหมือน ทีหลังอย่ามายุ่งกับสแน็คอีกนะ
โอ้ย อิงเป็นอะไรอ่ะทำไมเราเสียงตั้งแต่เช้าเลยใจเย็นหน่อย เฮ้ยเป็นอะไรเป็นอะไร
เราทำอะไรผิดวะ งงอยู่นะ
แน็ก เราไม่ชอบให้เธอไปคุยกับผู้หญิงคนอื่นนะ
อะไรของเธอเนี่ยโอ้ อย่าไร้สาระได้ปะ
สแน็คเป็นยังไงบ้างย้ายมาเรียนโรงเรียนใหม่เนี่ยปรับตัวได้หรือยังแล้วมีปัญหาอะไรไหม
ก็โอเคนะครับแต่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการบ้านแล้วก็ การส่งงานใน Google Classroom อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อจริงด้วยเนาะเพราะว่าบางแต่ละโรงเรียนต้องใช้วิธีส่งงานไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
เอางี้เดี๋ยวครูอ่ะจะหาเพื่อนแนะนำให้ละกันว่าเออเข้าคือเธอมีพวก username password หมดแล้วแต่ว่าเข้ายังไงส่งยังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวครูจะหาเพื่อนแนะนำให้นะ
ครับ
เอาใครดีอ่ะที่จะแนะนำได้อ่ะ อ่ะ อ้าว
ค่ะ
ปูจ๋า
ส่งการบ้านค่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณมากค่ะ เออปูจ๋านั่งเลยแม่ครูกำลังนึกอยู่ว่าเอาใครดีปูจ๋าเธอช่วยแนะนำสแน็คหน่อยว่าวิธีที่ว่าเวลาครูให้ส่งงานใน Google Classroom น่ะทำยังไงแล้วก็วันไหนส่งอะไรอะไรที่เรามีตารางกันอยู่แล้วอะแนะนำเพื่อนหน่อยนะ
ได้ค่ะ
เออเพราะว่าบางทีครูก็งงๆลืมๆเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผอโทรมาเธอแนะนำกันก่อนเดี๋ยวครูไปคุยก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึงค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ เออสแน็คเวลาเธอทำการบ้านอ่ะใช้ iPad โน้ตบุ๊กหรือว่าโทรศัพท์อ่ะ
อ๋อ iPad อะ
อ๋อเธอก็ถ่ายรูปแล้วก็กดจอยแค่นั้นอ่ะส่ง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 ไปแค่นี้ก็ได้คะแนนแล้ว
เฮ้ย เออ จะว่าไปอะ ดูไปดูมาอะ ปูจ๋าก็น่ารักเหมือนกันนะ
เราเนี่ยนะ
ปกติอะชอบไปเที่ยวที่ไหนอ่ะ
เราเหรอปกติอ่ะก็ชอบไปทะเลอ่ะ
เฮ้ยชอบไปทะเลเหมือนกันเลย
จริงเหรอ
จริงมันแบบโอ้โหสบายเย็นด้วย
อืมอืมก็จริงอ่ะ
พิมพ์เห็นแน็กไหมอ่ะฉันไม่รู้ว่าแน็กอยู่ไหนอ่ะ
เออเออฉันก็ไม่รู้
โอ้ฉันหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
เออหาทั่วโรงเรียนแล้วเหรอ
หาแล้วหรือว่าเธอไม่ยอมบอก
อะไรไม่รู้จริงๆว่าแต่บูจ๋าก็หายไปเหมือนกันเห็นบูจ๋าปะ
ปูจงปูจ๋าอะไรไม่เห็นหรอก
เอ้า
จะหาแน็กคนเดียว
เออตามหาเองแล้วกันฉันไม่รู้ว่า
เด็กๆหาอะไรกันคะอุ๊ยทำของหล่นเหรอครูช่วยหาไหม
หาสแน็คค่ะ
หาสแน็ค
อ๋อแล้วปูจ๋าอยู่ไหนอะคะครู
อ๋อสแน็คกับปูจ๋าเหรอครูรู้เพราะว่าอยู่ในห้องพักครูค่ะ
ฮะ
อ๋ออะไรคะอุ้ยตกใจหมดเลย
อยู่กัน2 ต่อ 2แล้วคะ
เออใช่นะเพราะครูก็เดินออกมานี่ไง
อืม
อะไรคะ เอ้า เด็กหญิงพิมพ์ อุ้ยอิงเขาเป็นไรอ่ะเขาดูหงุดหงิดมากเลยอ่ะ
มันเป็นเรื่องของเด็กค่ะครู
ครูไม่เข้าใจหรอคะฮะเรื่องของเด็กหาว่าครูเผือกเหรอคะ
ใช่ ขอตัวค่ะ
เด็กพวกนี้นี่อะไรเข้าใจยากจัง
ไว้วันหลังอ่ะเราไปเที่ยวทะเลกันนะ
อืมได้สิงั้นเดี๋ยวชวนเพื่อนไปด้วยนะ
ออกไป
อะไรอ่ะอิงอยู่ดีๆมาผลักเราทำไมอ่ะ
เธอมาคุยกับแฟนฉันทำไม
ก็ครูเขาให้อธิบายวิธีส่งการบ้านอ่ะ
ไม่ต้องมาสตรอเบอรี่เลยฉันได้ยินว่าพวกแกคุยกันว่าจะไปเที่ยวทะเล
อะไรอิงก็แค่คุยกับเพื่อนเองภาษาเพื่อนอ่ะ
เพราะฉันไม่ชอบที่แนทไปคุยกับผู้หญิงคนอื่นน่ะ
ทำไมล่ะ เราไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย
เฮ้ยแนทพูดแบบนี้ได้ไง อะ
ก็ไม่ได้เป็นอะไรกัน
อะไรเนี่ย อุ้ยมาทะเลาะเสียงดังโวยวายอะไรกันในห้องครูเนี่ยคะเกิดอะไรขึ้น
ปู่จ๋าแกเจอดีแน่ ไปสแน็ค
เฮ้ย
ลาค่ะครู
ไปอะไร ไม่ไป เฮ้ย อะไรเนี่ย
ตกลงเรื่องอะไรเนี่ย เรื่องอะไร
มันเป็นเรื่องของเด็กค่ะครู
อ๋อ เรื่องของเด็ก อีกแล้วเรื่องของเด็กประโยคคุ้นๆนะ แปลว่าครู
เผือกสวัสดีค่ะลาค่ะครู
ปู ปู ปูหนีเด็กพวกนี้นี่อะไรเนี่ย เข้าใจยากยังไม่เข้าใจเลยเนี่ย